สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ราคาดีมากๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็น แอล ห้าสิบ นะคะ รุ่นใหม่แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานหกตาช้างนะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าเดิมทุกจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สภาพสวยนะคะ แค่ยังไม่ได้ล้างนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รถสวยสภาพเดิมๆเลย ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ สามร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ เป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูรอบๆคันนะคะ สีสันรอบๆคันเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยนะคะ นี่ค่ะ รอยการใช้งานน้อยนะคะ นี่ค่ะ แจ้งเลยนะคะ แค่ยังไม่ได้ล้างนะคะ รถสวยมากนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะ ดอกเต็มค่ะ สภาพสวย กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงาน ยางหลังเป็นยางดันลอปนะคะ คู่ตัวของรถนะคะ ดอกสูงนะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูด้านหลังของรถบ้างค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ พี ที โอ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้สีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยแล้วก็พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์ค่ะ มาพร้อมผานหกนะคะ ตัวนี้เป็นผานหกรุ่นใหม่นะคะ Heavy Plus เป็นผานคู่ตัวของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ใบเต็มไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ ยางเป็นยางดันลอปนะคะ ดอกสูงนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานทุกระบบแน่นอนนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูรถก็โอนมัดจำมาได้ หนึ่งหมื่น นะคะ แล้วก็รถไปส่งมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ค่ะ